สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะตัวนี้จะเป็นงาน ICHIBANKUJI นะฮะจาก One Piece นั่นเองตัวนี้จะเป็นชุด The Greatest อะไรนะ Pirate อะไร Landscape 100 สักอย่างหนึ่งเนี่ยฮะประมาณนี้ครับผมจำชื่อเต็มๆยาวๆของมันไม่ได้จริงๆฮะอันนี้จะเป็นรางวัล C นะฮะเป็นทาฟาก้ารอนั่นเองซึ่งอันนี้คือจะเป็นหน้ากล่องนะฮะนี่อันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้เป็นด้านหลัง นะฮะอีกด้านหนึ่งนะฮะด้านบนแล้วก็ด้านล่างมาเดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่าข้างในเป็นยังไงนะฮะอันนี้ โอเค ตัวนี้นะฮะในกล่องมันก็จะมีใบ วิธีการประกอบให้เรานะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นพลาสติก อีกทีนึงนะฮะอันนี้ นี่มันก็จะเป็นกล่องพลาสติกใสแบบนี้นะฮะ นี่อันนี้ก็จะมีฉากอยู่ด้านข้างนะฮะอันนี้นี่ มาเดี๋ยวเราแกะดูข้างในกันดีกว่า โอ้โห เกือบ อันนี้ก็จะมีเป็นตัวนะฮะทาปาก้ารอจะอยู่ในพลาสติกอีกทีหนึ่ง นะฮะ แล้วก็จะมีฐานอันนี้ก็จะอยู่ในพลาสติกอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะฮะแล้วก็ในฐานเนี่ย เราก็จะมีส่วนแยกที่เป็น ตัวของอันนี้อีกหนึ่งชิ้น ก็คือตัวดาบนะฮะนี่เราต้องตัด นี้ก่อนด้วย มันก็จะมีฉากที่อยู่ในพลาสติกอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะฮะอันนี้ นี่อันนี้ก็จะเป็นฉากประมาณนี้ จะมีคุมะมีเพโรนามี เบอร์ศูนย์เลจูใช่ป่ะมีมิฮอคมีบาโทแล้วก็มีพุดดิ้งนะฮะจะเป็นฉากประมาณนี้นี่ แล้วเขาก็จะมีตัวอีกถุงหนึ่งมาให้ก็คือจะมีเป็นดาบของทาฟาก้ามีหมุดแล้วก็มี โคลซอนนะฮะนี่ ก็คือจะมีดาบ นะฮะหนึ่งอันแบบนี้ มีหมุดของไอตัวนี้นะฮะโคลอซอนี่ โคลอซอก็จะเป็นพลาสติกแบบนี้นะครับ นี่ก็คือจะคร่าวๆประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราเก็บก่อน ทีนี้วิธีตัวรอนะฮะอันเนี้ย ก็คือจะเป็นชุดของภาควาโนะโนะจะมีผ้าคลุมสีน้ำเงินตัวผ้าคลุมก็จะมีไฮไลท์เงาบ้างนะฮะเล็กน้อยข้างหลัง ชุดเป็นสีเหลืองแล้วกางเกงจะเป็นเกงยีนทรงเดิมนะฮะตัวก็จะลงสีปกติ ไม่ได้ไฮไลท์เหมือนกันนะฮะตัวนี้กางเกงมีไฮไลท์บ้างนิดหน่อย ตัวเสื้อจะไม่มีนะเห็นรอยสักเห็นอะไรโดยคร่าวๆประมาณนี้เนาะ นี่หน้าก็จะคมๆประมาณนี้เลย โอเคอยู่ตัวนี้โอเคอยู่ตัวดาบถือเป็น ด้าน ยาวไปด้านหลังเนาะ นี่ เขาจะถืออยู่ตรงด้ามจับเชือกประมาณตรงนี้นะฮะ ส่วนฐานเนี่ยอันนี้จะเป็นลักษณะของเหมือนแผ่นไม้บนเรือเนาะน่าจะทำแบบฉากคล้ายๆแบบยืนอยู่บนเรือ นะฮะก็จะเป็นพลาสติกดำปกติข้างหลังจะมีรอยปั๊มตรงกลางตรงนี้นะฮะ มาอันนี้ก็คือจะติดโคลาซอน นะฮะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ นี่อันนี้ยืนแล้วก็จะประมาณนี้อันนี้ก็ติดฉาก นะฮะข้างหลังนี่ประมาณนี้แล้วก็รอจะเป็นหมุดนะฮะ เป็นหมุดยึดกับฐานได้เลยนี่ ชุบเดี๋ยวเราหมุนให้ดูแล้วกันตัวนี้ นี่ คือคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะฮะคือเป็นฉาก แล้วก็มีตัวละครยืนอยู่ข้างหน้า ฉากเนี่ยเดี๋ยวเราจะรีวิวตอนครบทั้งหมดให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ3 4 5 6 7อ่ะ7ตัว นะครับอันนี้ ค่อนข้างโอเคเลยสวยอยู่ตัวนี้ ทีนี้ความสูงนะครับเราจะวัดจนถึงตั้งแต่ฐานพื้นเนี่ยไปจนปลายพลาสติกอันนี้จะอยู่25 เซนนะฮะ นี่ตั้งแต่ตรงนี้ถึงปลายตรงนี้นะครับอยู่25 เซนก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่คือตัวมันไม่ได้เล็กนะถ้าให้เทียบจริงๆผมว่ามันดูประมาณ DXF นะฮะ ตัวละครเนี่ยอยู่ราวๆ DXF นะฮะรวมฉากรวมอะไรเข้าไปก็โอเคอยู่นะฮะตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะงานจับสลากของ ICHIBANKUJI รางวัล C จาก One Piece นั่นเองถ้าใครชอบตัวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้โอ้โหทอยของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ